ใครมาง่ายๆนะครับ เอามา หยอกครับหยอก ผมหยอกครับ อย่าจับเลย หาไม่เจอหรอกใช่ เขาบอกเลยว่า เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะฮะอยู่ที่แรงดันและลีลานะครับผม นะฮะถึงจะน้อยแต่ซอยเก่งนะครับ เรื่องจังไรไม่ใช่ตรีชัยณรงค์ครับ จังไรกับผมไม่มีอีกแล้ว คุยมากแล้วอย่าเพี้ยงขวดใส่ผมนะครับ เราเหลืออีกกี่เพลงครับอาจารย์1 2 3 4 5 6 7 8 9
4 4 4 4
นับซะเยอะเลยเราเหลืออีก4เพลง4ผลงานเพลงนี้สัญญากับผมนะครับว่าจะเต้นไปกับผม แม่ ก้อยจ๋า แม่ก้อยให้ลูกเล่นถึงกี่โมง แล้วแต่ตีเลย ตี 2เลยใช่ไหมเอาแบบจวดได้ป่ะ โอ้ยก่อนสิไปเรียนเพลงนี้ ล่ำสิ่งได้ป่ะอาจารย์